น้ำเริ่มมากปูจะก่อยกระยับลงไปหากินแต่ปลายคลอง ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ วันนี้นะผมก็เลยเอาประโยคนี้มาทดลองเลยครับว่ามันนี่จริงหรือว่าไม่จริง ด้วยก็ว่าวันนี้นะน้ำมากนัดทุกคนน้ำมากนัดนี่หนึ่งคำแต่ว่าล่ะน้ำมากกว่าน้ำแต่แล้วนั้น ผมก็เลยได้ที่ครับเอาใส่มาจมทดลองทฤษฎีนี้ครับ โดยแต่ว่าผมมันเอาใส่ปรับซ่องหน่วยมาจมไว้เตปากคลอง แล้วก็อีกสามหน่วยผมเอาไปจมไว้ปลายคลองตรงนู้นเลย เดี๋ยวเรามาเล่ครับว่าสองหน่วยแต่อยู่ปากคลอง กับว่าสามหน่วยแต่อยู่ปลายคลองกันจุดไหนอีได้ปูมากกว่าแต่ว่าจุดสามหน่วยปลายคลองได้ปูมากกว่าแสดงว่าทฤษฎีนี้จริงครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะ มาเริ่มจากสองหน่วยแต่อยู่ปากคลองก่อนไปครับ มาเลยครับทุกคนมาเริ่มจากหน่วยแรกแต่โยนอกสุดกันก่อนนะมาเลยครับ เหมือนแต่กิดเปรียบเลย แล้วครับหน่วยแรกแต่โยนอกสุดไม่มีปูเลยไปแต่เล่หน่วยแต่ร่องแต่โยร่องจากนี้ครับไป มาเล่หน่วยแต่ร่องแต่ตัดก้าวมาอีกหนึ่งครับทุกคนหน่วยนี้นะโยหน้าประตูน้ำเก่าเลย ส่วนมากหน้าตูน้ำไม่ค่อยปลาดนะแต่ว่าถ้าทฤษฎีปูกินปลายกล้องตอนน้ำมากอันจริงหน่วยนี้ก็อาจจะเล่าแล้วนะแต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับหน่วยแต่สองหน้าประตูน้ำเก่า มีไหม แล้วหน้าหน้าประตูน้ำเขายังไม่มีเลยทุกคนแม่แต่ น่าว่าทฤษฎีนี้น่าจะจริงแล้วทุกคน ต่อไปเราไปลุ้นซ้ำหน่วยที่โยปลายกลองกันครับไป มาทุกคนตอนนี้นะโยเตใส่หน่วยแรกจุดเตดักปลายกลองครับ มาเลยครับว่าหน่วยแรกก้องกันจมปลายกลองนี้มันยังไม่ถ้าทฤษฎีนี้จริงมันจะต้องเริ่มมีปูข้าวมั่งเลยครับมาเลยครับ แล้วสงสัยอย่างโยระว่างปลายกลองกับปากกลองอยู่เลยตรงนี้มันกลางกลองพอดีอาจจะยังไม่มีปูไปครับซ่องน้อยรุ่ไต่แต่โยปลายกลองนั้นมีลุ้นแน่นอนไป เดินทางมาตึงหน่วยเตะซองก้องจุดเตะโยปลายกลองครับหน่วยนี้โยรองสุดท้ายนะครับมีอีกเรื่องเลยแต่อยู่ในสุดนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นหน่วยนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยมา โอ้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 
อืม โอ้ละอืม โอ้อืมตัวใหญ่นั้นว่า
มาแล้วทุกคนเอาเต้ยหมดกบ
โอ้ <laughs> อืม
อ๋อละ
เอาละ
ถือว่าทฤษฎีนี้มีเก่ากลงจริงครับทุกคน
อืม ไม่เล่าจริงเลย
เล่เล่เล่แก่แก่
เอออืมเอาละ
อืม
เต่านั้น
น่าจะแก่แก่ซ้ำกีดกับทุกคน
ว่า
อืม
ตัวตัวใหญ่จริงเหรอ
รวงสุดตายจัดปูเบามาตัวแล้วทุกคนอืมถือว่าทฤษฎีนี้มีเก่ากลงจริงครับ ปานไปแล้วหน่วยสุดท้ายครับโยในสุดไป มากับทุกคนหน่วยสุดท้ายหน่วยนี้นี่โยปลายสุดของกลองนี้เลยทุกคน หน่วยนี้แหละว่าจะตัดสินทฤษฎีนี้ครับว่าจะจริงหรือว่าไม่จริงมาเลยครับว่าตีช่วยไม่ช่วยมาเลยครับ นี่ครับทุกคน หน่วยสุดท้ายคือโยปลายกลองเลยทุกคนนี่คือโยในดงป่าแกโมกันดูมาเรามาเลยครับว่าหน่วยสุดท้ายจะตัดสินจริงหรือไม่จริงโยแต่หน่วยนี้ครับมาลุ้น ตีด้วยนั่นแต่ว่า
อืม ต้องได้เป็นนี้ต้องได้แล้ว
ลุ้นลุ้นเฮ้ยกรอกแกลกกรอกแกลกเฮ้ยติดตั้งปาม
อืม
โอ้
อืมโอ้โห
เร็ วเร็วเร็วเร็ว
สอนซองกับโอ้
เอาเร็ว
ดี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 
สุดยอดแวววับ
อืม
แวววับเนี่ยแวววับเลย
เลยครับ อืม เนี่ยหมดเลยสองตัว
อืม เอาละเป็นผู้เบาแล้วก็เป็นผู้ซ้ำนะครับแหละตา
อืม อืม
สุดยอด
อืม โอดนั้น
ปัวมาพี่ทุกคนปลายกล้อง
อืม
ผมรู้สึกว่าทฤษฎีนี้น่าจะจริงกันแหละมาเลยแก่ๆทุกคนมา
อืมเดี๋ยวตัวครับ
ปัวมาพี่ทุกคนเลยตา ปลายกล้องเต็มโยในกลางดงป่าแกมอกันทุกคนนี่ อืม ปั่นเปลือมั้งครับแต่ว่าก่อนในหยอกผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันแหละว่าอีได้ตัวเอิญเตะไม่ใจปูมาเพราะว่าบรรยากาศรอบๆเตะมันอายนะทุกคน กลัวไอ้ตัวที่ไม่ใจปูนั่นแหละอีเกาเดี๋ยวใส่มันอีปังหมดแต่สุดท้ายพอยกมาแล้ว สอนซองกับทุกคนเป็นปูงามกันด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างกีบอย่างกีบกันอย่าอย่าอย่า
อืม อืม อืม
อ่ะโอเคเรียบร้อยไปแล้วครับวันนี้มันเปลือมั้งเอ้ยอย่างกีบกันอย่างกีบกันอย่างกีบกัน
โอ้โหจริงนะครับ
เอ้ยเอ้ยอย่างกีบกันไอ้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  อ่ะไปครับไปไปไปสุดยอด เรียบร้อยทุกคนภารกิจวันนี้ใส่พับเตเราแบงเป็นซ่องจุดเตโยปากกล้องกับโยปลายกล้อง ปากกล้องซ่องน้วยไม่มีไรเลยทุกคนเล้าดังซ่องถึงกับจุดเตโยปลายกล้องสามน้วยหน่วยแรกอันเล้าครับไม่มีอะไรแต่ไอ้ไรมันอยู่ในซ่องน้วยด้วยตาทุกคน หน่วยรองสุดท้ายนะก็จัดมาตัวหนึ่งนี่ครับ แต่ก็มีเซอร์ไพรส์วันนั้นเลยทุกคนหน่วยแต่สามปลายสุดในดงป่าแกมอจัดมาซ่องตัวเป็นปูงามๆครับทุกคน สรุปว่าทฤษฎีนี้ผมคิดว่ามันมีข่าวกลงว่าอีจริงนะครับทุกคนพอน้ำหมากนี่ปูมันจะเริ่มยับมากินปลายคลองผมว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าทฤษฎีนี้ปั่นปลือมั้ง คิดว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงหรือว่ามีความคิดเห็นปั่นปลือกับทฤษฎีนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเลยครับแล้วก็สุดท้ายตายสุดกับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเปิดน้ำปูอยู่นะใครที่อยากได้ปูเนื้อนะไม่ว่าจะเป็นไซส์เซียตัวโลสามตัวโลหรือว่าสองตัวโลนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะว่าน้ำนี้แหละตรงว่าปูกินครับเพราะว่าน้ำหมากนั้นขนาดว่าผมนะแต่ว่าไม่ได้ตอกไล่น้อยก็ยังได้มาเต่านี้ผมว่าน้ำนี้ปูกินแน่นอนใครแต่อยากกินปูเนื้อเนื้อแน่นๆแต่ป้านกันกัดมาแล้วนะก็คอมเมนต์หรือว่าตักเข้ามาได้เลยครับผม KONKOHยินดีให้บริการครับ และก็สรุป ภารกิจวันนี้ถือว่า ผ่านกับผมไปแล้ว สุดยอด อันนี้เดี๋ยวก็เอาไว้แถม โอเคขอบคุณครับผมแล้วเจอกันไหมครับ